นี่ พ่อแม่พี่น้อง ย่างซี่โครงหมูของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ดูสีสัน ดูสีสันของมัน หนังแฮม หนังแฮม เหมือนเน้นนะครับ เน้นพริก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง สวัสดีครับ ยามแลงเนาะ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวเหนือเห็นแล้วนะครับ กับเมนูวันนี้ก็เฮาจะมาทำเมนูปิ้งซี่โครงหมู ย่างซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็ทำแจ่วดีขมๆ นะครับ วันนี้เฮาจะมาเข้าเมนูการหมักหมูก่อนนะครับ ก็อันดับแรกเฮาจะใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปหน้อยหนึ่งเนาะ เพื่อเพิ่มความเค็มเนาะ เพิ่มความเค็มเข้าไปนะครับ นิดหน่อยเนาะ ใส่นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ใส่เกลือลงไปหน้อยหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ผงชูรส อันนี้ก็มาเกือบค่ำแล้วนะครับ นี่ พอนอกบ้าน อันนี้หมักครัวในบ้านนี่ครับ เป็นครัวไฟหลังบ้านนี่นะครับ แล้วก็ใส่ซอสลงไปนะครับ ใส่น้ำมันหอยเนาะ นิดหน่อยครับ บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปย่างแล้ว เดี๋ยวไปเยียะน้ำจิ้มเนาะ ดีขมๆ ใส่ซอสลงไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ทำการคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะ โดยการใจ๊มือเลยเนาะ สูตรบ่าวเหนือครับ ใจ๊มือ มือล้างแล้วนะ <laughs> มือล้างเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> บ่ได้ยุบก้นยุบก๋อยมานะ <laughs> นี่ แล้วก็หมักครับ ขยำขยำ เอาหื้อเกลือกับน้ำซอส ผงชูรส แล้วก็พริกไทยเนาะ ให้มันเข้ากับซี่โครง ว้าว แจ๋วเลย โอเคเนาะ หลังจากตี้เฮาหมักหมูเสร็จแล้ว ซี่โครงหมูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ ระหว่างตี้เฮารอหมักหมู หื้อเครื่องมันเข้ากั๋น ประมาณสัก 20 นาทีหรือ 30 นาทีโดยประมาณเนาะ เฮาก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอนะครับ เดี๋ยวเฮาจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดโดยใจ๊พริกสดนะครับ แล้วก็กระเทียมเนาะ ก็มีเตรียมเครื่องครัวไว้นะครับ ก็มีรากผักชี ใส่ไปละหน้อยหนึ่งนะ เพื่อเพิ่มความหอมของน้ำจิ้มของเฮานั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวเฮาลงมือตำน้ำจิ้มกันเลยดีกว่า ก็ตำกระเทียมกับฮากผักจีนะครับ ส่วนพริกนั้นเฮาจะใส่พริกดิบก็ได้นะครับ หรือว่าเฮาจะใส่พริกสุกก็ได้นะ แต่ถ้าเพิ่มสีสัน บ่าวเหนือว่าใส่พริกสุกนะครับ พริกแดงนะครับ มันจะสร้างสีสันของน้ำจิ้มนะ หื้อน่ากิ๋นขึ้นนะครับ นี่ครับ เฮาก็ใส่พริกลงไปเนาะ ก็จะใส่พริกแดงนะครับ พริกสุก พริกแดงลงไปนะครับ แล้วก็จะเอาพริกเขียวนะ อันนี้ก็เป๋นพริกสวนนะครับ พริกปลูกเองนะ ป้อเฒ่าแม่เฒ่าปลูกเอง อันนี้เก็บมาจากไฮ่จากต้นแบบปลอดสารพิษ เดี๋ยวเฮาใส่ลงไปเลย นี่ วิธีการเด็ดควัน <laughs> วิธีการเด็ดควันพริกนี่นะครับ เอาง่ายๆ เลยเนาะ ก็ตำครับ โอ้ โอเคครับ ตำพริกเรียก เรียก เรียกแล้วๆ ละ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงเครื่องด้วยเนาะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรสนะครับ นี่ อันนี้คือผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวก็เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อย แล้วก็บีบน้ำมะนาวเข้าใส่เนาะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ เตรียมไว้ละเนาะ นี่ครับ เฮาก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเฮาแล้วนะครับ ก็เติมน้ำปลา เติมผงชูรสลงไปนะครับ นี่ อื้อหือ กล้องบ่โฟกัส เนี่ยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของสูตรบ่าวเหนือเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะใส่ต้นหอมผักชีลงไป ปรุงในครกเลยนะครับ สูตรบ่าวเหนือคือปรุงในครกเลย กะพอเฮาใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ เพื่อความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเนาะ นี่ อื้อหือ หอมน้ำมะนาวครับ อันนี้ก็เป๋นมะนาวเมียงนะครับ ปลูกเองหลังบ้านนะฮะ ก็เอามาประกอบเมนูอาหาร มาทำเป๋นเครื่องครัวของเฮานะครับ โดยตี้บ่ต้องไปซื้อของในตลาดเนาะ อาจจะมีซื้อแต่ต้นหอมผักชีนะครับ แต่ก่ำลังปลูก บ่าวเหนือก่ำลังทำสวนผักสวนครัวอยู่นะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวบ่าวเหนือจะไปอัปเดตสวนครัวหลังเนาะ ตี้สวนผักตี้บ่าวเหนือได้ทำไว้นะครับ นี่ ก็เป๋นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับน้ำจิ้มซี่โครงหมูวันนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาไปเทใส่ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวเฮาไปย่างหมูกั๋นนะครับ ไป นี่เรียบร้อยแล้วครับ กับน้ำจิ้มกับผักของเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาไปย่างซี่โครงหมูไฟอ่อนๆ เหลืองๆ นะครับ เดี๋ยวก็มากิ๋นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮานะครับ น้ำจิ้มพริกดิบบีขมๆ นะครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เอา เดี๋ยวเฮาเอาซี่โครงหมูเนาะ เอาขึ้นมานะครับ ย่างไฟอ่อนๆ เลยนะครับ เอาขึ้นมาย่างไฟอ่อนๆ เนาะ นะครับ หลังจากตี้เฮาหมักไว้ประมาณเกือบ 20 นาทีครับ ก็เอามาหมัก เอามาย่างไฟอ่อนๆ นะครับเนาะ นี่ อื้อหือ ครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวรอเฮาย่างสุกแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอาไปซอยนะครับ บ่ต้องซอยก็ได้มั้ง เฮาเอาไปย่างมันอันนี้แล้ว เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นเป๋น ฉีกออกเป๋นอันเป๋นอันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> มันจะได้รสชาติในก๋านกิ๋นหน้อยนะ นี่ ป้อแม่ปี้น้อง ย่างซี่โครงหมูของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ดูสีสัน ดูสีสันของมัน อื้อหือ ดู ดู สุดยอดนะครับ กลิ่นนี่หอมมากๆ เลยนะครับ ก๋านย่างไฟอ่อนๆ นะครับ ใจ๊เวลาก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ตี้เฮาย่างมานี่นะครับ นี่ครับ ดูครับ อื้อหือ ติดมันนิดๆ เนาะ ดูครับ ติดมันนิดๆ เนาะ นี่ วันนี้เฮาก็จะมาแทะกระดูกกั๋น <laughs> เฮาจะมากิ๋นกระดูกหมูกั๋น <laughs> นี่ครับ แล้วก็มี อันนี้จะเป๋นจิ๊นมันเนาะ จิ๊นมันตอนนึ่งนะฮะ ติดมา ก็เดี๋ยวเฮาจะเอาไว้หื้อเมียกับลูกนะครับเนาะ เอาไว้กิ๋น แล้วก็เฮาจะกิ๋นซี่โครงมันสี่อันนะครับ กับน้ำจิ้มดีขมๆ นะ แมลงนี้เฮาจะมาแง่นกระดูก แง่น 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 <laughs> อันนี้เฮาจะมาแง่นกระดูกหมูนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาเอาไปขึ้นโต๊ะกิ๋นกั๋นเลยนะครับ ไป สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพทุกคนเลยนะครับ สำหรับแมลงนี้ก็มาเจอกับบ่าวเหนืออีกแล้วนะครับ ก็มาด้วยเมนูนี่ครับ ปิ้งซี่โครงหมูนะครับ บ่าวเหนือได้ปิ้งซี่โครงหมูมาสู่ปี้สู่น้อง ต้อนปี้ต้อนน้องในแมลงวันนี้นะครับ ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีหลายๆ อย่างครับ มีผักสลัด แล้วก็ผักกาด ผักจีนะครับ หมากถั่วพู มีหมากถั่วนะ หมากถั่วฝักยาวเข้ามา เดี๋ยวเฮามากิ๋นแกล้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบขมๆ นะครับ อันนี้ใส่ดีเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็นี่ครับ ดู อื้อหือ หมูย่าง ซี่โครงหมูย่างนะครับ แบบนุ่มๆ เลยนะครับ นี่หอมมากเลยนะครับ กะนี่ครับ มีข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ เลยนะครับ ติ๊บหนึ่ง โอ้โห กิ๋นแบบฮ้อนๆ เลยครับ วันนี้เฮาจะกิ๋นข้าวแลงนะครับ แต่เฮาบ่กิ๋นข้าวเย็น <laughs> เนี่ย เฮาจะกิ๋นข้าวแลง แต่เฮาบ่กิ๋นข้าวเย็นนะครับ ก็คือเฮานึ่งข้าวมาฮ้อนๆ เลยนะ สำหรับเย็นวันนี้นะ มาพี่น้องครับกะก่อนที่เราจะมากิน ซี่โครงหมูย่างกันนะครับกะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปของบ่าวเหนือตัวเองนะครับ เนาะก็ฝากพี่ฝากน้องทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับบ่าวเหนือ ตัวเองนะครับเนอ มาครับพี่น้องครับมากิน ย่างซี่โครงหมูนะครับกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเจียวดีขมๆเลยนะ ผักหลายๆเนาะ เน้นผักนะครับเน้นผักนิดนึงนะครับ กะ เพื่อที่จะ บอกให้มันอ้วน <laughs> ว่าไปกันนะครับพี่น้องเลย กินน้องหัวม่วนครับ เนี่ย มันเป็น ซี่โครงหมูติดหนังหนังมันจะกรอบๆ แต่เนื้อมันนุ่ม หอม ที่เราหมักเครื่องลงไปนะ แล้วก็เหนียวห่อนๆไอออกตรงส่วน <laughs> ห่อนๆ เพราะว่ากินความห่อน ฟ้อนตอนเมา <laughs> ตามโบราณเขาว่า จับแม่นๆว่าอูมัวไปกัน <laughs> น้ำจิ้มครับ ไปน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ดีงัว เนาะ ก็ยังไงครับสุดยอดเลย สุดยอดครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจาน สุดยอดเลยครับ ผักกาด มาเด้อพี่น้อง ใผบ่ตันกิ๋นข้าวแลงอะ มาครับ มากิ๋นข้าวแลงกับบ่าวเหนือ ยามค่ำๆ <laughs> บ่าวเหนือจะมาช่วงค่ำๆ ตลอดนะ เพราะบ่าวเหนือมีงานประจ๋ำอยู่เนาะ ก็เลยอาจจะเห็นมุมฉากหลังนะครับ เป๋นช่วงกลางคืน <laughs> ก็บ่เป๋นหยังเนาะ ปี้น้องเนาะ เฮามากิ๋นนัวกิ๋นแซ่บตวยกั๋นดีกว่า กรอบครับ มันหัวปู กิ๋นผักหลายๆ ครับ มันมีประโยชน์ นี่ก่อนครับพี่น้อง ผักกาดอย่างงาม มีเสียงรบกวนหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวครับ ลูกสาวบ่ตันหลับนะครับ ก่อนจะหลับก็จะงอแง งอแงนิดนึงครับ ลูกสาว น้ำจิ้มสุดยอดครับ ขออนุญาตแทะเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อครับ ใผขาดแคลเซียมก็มาเด้อ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เรื่องแทะเรื่องเล็ม ขอให้บอก <laughs> วันนี้เฮาจะมาแทะกระดูก นี่มันแง่นกระดูกไง แง่น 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 แง่นนะครับ หนังแฮมหนังแฮม โอ้ฮ่า สัตว์น้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนเน้นเลยครับ เน้นพริกเน้นเครื่อง เนี่ยมันหนุ่มมากนะครับ ลองไปด้วยพี่น้องเลย เอาไปมักเกลือ มักเกีย มักซอสหอย ผงชูรสนิดหน่อย พอแล้วครับ เข้ากับหอดพี่น้องเลย เหมือนที่เบ้าเนี่ยบอกนะครับ วันนี้เขาจะกินข้าวแรงแต่เขาบอกกินข้าวเย็น <laughs> ก็เอาข้าวไปอุ่น <laughs> เดี๋ยวเลย ซี่โครงหมู ย่าง จิ้นที่มันติดกระดูกครับ มันนุ่ม ผักจี ลักหนีไปบวชมาได้บุ้งครับผักนี่ นี่ผมเก็บมากินละ <laughs> น้ำจิ้มสุดยอดครับ สุดยอดเลย ผม เปรี้ยวเผ็ด ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ อาจจะใช้มือเนี่ย ใช้ปากเนี่ย แง่นกระดูก ใผอยากได้กระดูกมือสองก็บอกนะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเหนือจะส่งไปหื้อ อู้เล่นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กินผักหลายๆ ครับ พี่น้อง มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มันดีต่อสุขภาพ กินไปแล้วครับ อันไหนที่มันดีต่อร่างกายของเฮาก็พยายามกินหลายๆ เนาะ ร่างกายเฮาก็จะได้เอาไว้ทำงาน เอาไว้ต่อสู้ในวันถัดไปนะฮะ ในวันต่อๆ ไปเนาะ สิ่งที่มันบ่ดีก็ลดนะครับ ลดละเลิกเนาะ สาม ล <laughs> ดูครับ ก็ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ทางบ้านบ่าวเหนือพี่ก็อากาศเริ่ม หนาวแล้วครับก็ ฝากพี่น้อง ดูแลสุขภาพตัวเองตัวเองนะครับเนาะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ ก็ระวังเป็น ไข้เป็นหวัดเนาะ ไม่ได้เป็นหมอนะครับ แต่บ่าวเหนือเป็นห่วง <laughs> มัน มันผีเสื้อ นี่แหละครับพี่น้องครับ ลูกสาวเล่นอยู่ข้างๆนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ <laughs> ใครรับแล้วครับแต่บอกใครรับแต่บอกนอน ข้าวกะฮ้อน พริกกะเผ็ด มันช่างเหลือหลายจริงๆ <laughs> ขออนุญาตด้วยพี่น้องเลย โอเคโอเงี้ยนะครับ มักจะละ โอ้ ขอโทษ ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มันอาจจะบ่สุภาพนะครับ เพื่ออรรถรสในการกิน มันต้องแทะครับ ผักเนี่ยว่า มันต้องแง่นเอาอะนะ มันต้องแง่นเอากิน ติดกระดูก บ่หมดครับพี่น้องครับ เนี่ย ยังเหลือนี่อันครับ อิ่มแล้วครับ ก็เอาไว้กินเนาะ ในคาบต่อไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับ เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับบ่าวเหนือนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ จ้องสบายๆ สไตล์บ่าวเหนือของบ่าวเหนือตวยนะครับ ก็ฝากปี้ฝากน้องแหมกำนึ่ง ก่อนจะลากั๋นคืนนี้นะครับ ก็ฝากปี้ฝากน้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ เริ่มเข้าหน้าหนาวละ บ้านบ่าวเหนือก็หนาวแล้วนะครับ 2 วัน 2 คืนมานี้นะครับ ตี้มันมีอากาศเย็นๆ เนาะ ก็ฝากปี้ฝากน้องนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็ตังใดบ้านปี้น้องเนาะ ตังใดตี้มันมีอากาศเปลี่ยนแปลงจะใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของบ่าวเหนือได้นะครับ ก็วันนี้ก็บ่าวเหนือขอลาทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ